สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ ก็วันนี้มี พระ สมเด็จเช่นเคยครับ เอามารีวิวให้ชมกันครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพครับ ก็มี พี่ๆ FC ครับ ได้ส่งพระมาขายชุดนี้ครับ ก็กราบขอบคุณครับที่ แบ่งปันให้ผมครับ ก็เป็นพระสมเด็จ ฐานสิงห์ครับ ฐานสิงห์ แล้ว ก็เป็นสมเด็จ100 ปีครับ แล้วก็เป็นสมเด็จแพร4,000นะครับ นี่ตรงนี้ครับ ก็เป็นพระเดิมๆบ้านๆครับ ก็ที่ผมมารีวิววันนี้ก็ สององค์นี้ ฐานสิงห์กับแพรสี่ครับ ก็อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็เคย บอกลักษณะพระไปแล้วครับ ว่าแท้ เก๊เป็นยังไงครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ครับ เป็นแพร4,000ข้าง3จุดครับ จุดจะชัดๆแบบนี้ครับ2จุดก็มีครับ แต่อันนี้เป็นพิมพ์3จุดครับ จริงๆ ก็เป็นบล็อกเดียวกันนะ แต่ว่าพระมันจะแคบกว่า มันจะสั้นกว่าครับ จุดตรงนี้อาจจะไม่เห็นครับ มันก็เลยติดแค่2จุดตรงนี้ครับ ทั้งสองข้างครับ ก็ดู จะจำพิมพ์ด้านหน้าครับ แล้วก็พิมพ์ด้านหลัง จำได้ไม่แม่นก็ไม่ต้องดูจุดด้านข้างครับ แท้แน่นอนครับ นี่ก็เป็น ฐานสิงห์ครับ สวยเดิมครับที่ พี่ๆ FC จาก ทางบ้านส่งมาขายผมครับ ก็ กราบขอบพระคุณนะครับ ที่เมตตาแบ่งปันให้ผมครับ เป็นฐานสิงห์ปี 2515 ครับ ก็มา ดูองค์นี้กันเลยดีกว่าครับ นี่ที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้ก็ เป็น พระสมเด็จนะครับ ปี 2535 ครับ เป็นรุ่น ที่ระลึกครบ100 ปีวัดพิกุลทองนะครับ หรือสมเด็จ100 ปีของวัดพิกุลทองนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ 7 ชั้นนะครับ เนื้อลายค่อนข้างหายากครับ เป็นพิมพ์ ล้อ สมเด็จเกศชัยโยครับ วัดข้างเคียงของวัดพิกุลทองครับ เนื้อลายแบบนี้สร้างน้อยครับพี่หายากครับ ก็ส่วนตัวผมพบเจอน้อยครับ ลักษณะพระก็ ดูง่ายครับ ตึงๆครับ เป็นพิมพ์ลายสายรุ้งครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อแพรครับ รุ่นนี้ เล่นได้สบายใจครับ ส่วนตัวยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับ ก็ ราคาก็ยังไม่แรงมากครับ เป็นพระที่น่าใช้ครับ มีทั้งหมด2เนื้อครับ ก็มีเนื้อเกสรแล้วก็เนื้อลายครับ สำหรับรุ่นนี้ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะมา ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ FC ครับ ที่ได้ส่งพระจากทางบ้านครับ มาให้ผมดูและให้ผมชมครับ ก็ผมก็ ยินดี ตอบคำถามทุกคำถามครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆสงสัยครับ สามารถคอมเมนต์ ใต้ล่าง ของYouTube นี้ได้เลยครับ ผมจะตอบกลับทุกๆคำถามครับ ทุกๆข้อความครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีพระ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ อยากจะขาย หรือว่าอยากจะเช็คราคา หรือว่าอยากจะสอบถามว่าแท้หรือเก๊ครับ ผมต้องสิงห์บุรีครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ และก็ยินดีรับเช่าถึงบ้านครับ กรุงเทพปริมณฑลครับ ติดต่อภายใน1วันครับ ผมถึงบ้านทันทีแน่นอนครับ ส่วนต่างจังหวัดก็ ถ้าไม่สะดวกไปก็ ขอเป็นการ ส่งพระมาดูก่อนได้ครับ พระถึงพระแท้ ตามที่ตกลงกันก่อนส่งผมจ่ายเต็มราคาแน่นอนครับ ก็วันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ